นี่ ตรงกินตรงนี้ลูกกินตรงนี้ไม่กินตรงแม่สิอ่ะ อ่ะ อ่ะนั่งลง อ่ะแอบดูเด็กๆ เด็กๆจอมป่วนทั้งหลาย กินขนมปัง ใครว่างแวะมาเด้อ ต้องรอดอลลาร์ด้วย อ่ะกินไปลูกกินไป ตอนนั่งเอาลงมาลงข้างล่างลงข้างล่างอยู่กับแม่ทำไมล่ะ เออกินกิน กินเลยลูกกินเลย สวัสดียามเช้าจ้ากินกาแฟกับป้าเซมนะจ๊ะ แอบส่องน้องๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะทะเลาะกัน <laughs> ไอ้ปีโป้ขโมย ปีโป้นิสัยไม่ดีอะเนี่ย ปีโป้แกไปแย่งเขาทำไม เดี๋ยวก็ตีกัน เอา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  เอา เอา อย่าซนเดี๋ยวแม่ตีนะ อย่ายุ่งกับโทรศัพท์แม่นะ ขอบคุณน้องมิ้นจ้า เอาลงไปเออลงไป ขอบคุณนะที่แวะมาหาพี่เซมขอบคุณจ้าคิดถึงนะคะโอ้ยโอ้ย พี่เซมก็ พูพูโผโผไลท์นะขอบคุณนะจ้าน้องมิ้นคนสวย แถวบ้านพี่เซมก็ฝนตกนะจ๊ะแต่ไม่เยอะ แอบดูเจ้าเดวิดกินขนมปัง ให้ปิโป้กินแล้วปิโป้มันเบื่อมั้งเนี่ย สบายดีค่ะพี่เซมกำลังดื่มกาแฟ น้องมิ้นดื่มกาแฟหรือยัง Hello everyone, welcome to Semi Channel. สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณ3ท่านนะคะ ที่แวะมาทักทายช่อง Semi Channel นะคะ วันนี้ Semi Channel ก็มาแอบส่องนกแก้วคอนัวนะคะ มันกินขนมปังอยู่ ตอนแรกปีโป้มันก็อยู่ตรงนี้นะทุกคน พี่เซมสบายดีค่ะ คิดถึงทุกคน พี่เซมก็พูโผล่ไลฟ์นะ ไม่ค่อยสะดวกไลฟ์นะ แต่ก็อยากไลฟ์เห็นเพื่อนๆไลฟ์นะ คนดูเพียบ มีความอิจฉาอย่างแรง <laughs> น้องมิ้นก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์ใช่ไหม แต่เราก็ต้อง โอ๊ย ไอ้เจ้าปีโป้มันป่วนพี่เซมเนี่ย เอาไปกินขนมปังนี่กินขนมปัง กินขนมปัง ไม่เอาไม่ยุ่งกับแม่ ไม่ยุ่งกับแม่ เดี๋ยวจับใส่กรงเลยเนี่ย มันชอบมาพัน กินขนมปังลูก เรียกเรตติ้งหน่อยเร็ว ดีมาก ดอลลาร์เข้ามาแย่งและขโมย <laughs> ขอบคุณ3ท่านนะคะ พี่เซมไม่เหงาหรอกแถวเนี้ย โอ้ย มีแต่เพื่อนๆน้องๆ เข้าไป เข้าไป เข้าไปก่อนเลย ดื้อนะ ดอลลาร์หิวข้าวเลย สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณ2ท่านนะคะ น้องมิ้น love love ขอบคุณนะคะ อ้าว น้องมิ้นบอกขอนอนก่อนพี่เสป่วยอยู่ อุ้ย <laughs> เป็นไข้หวัดเหรอ โอเค ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ love love เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยว <laughs> หายไวๆนะคะ น้องมิ้นเนี่ยต้องทำงานอีกใช่ไหม สู้ๆ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เรียกเรตติ้งให้แม่เร็ว แย่งกันเข้าไป มีเยอะแยะ ไม่กินชอบแย่งกัน ขอบคุณ4ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมมี่ channel นะคะเพื่อนๆ อ่ะ เรามาแอบดูเจ้านกแก้วคอนัวมันกินดอลลาร์เดวิดหนูกินอะไรกินขนมปังหนูหิวอ่ะ หิวอ่ะลูก ขอบคุณ3ท่านนะคะนกแก้วคอนัวก็ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อนๆต้องคอยสังเกตอาการนะถ้ามันขนพองเราต้อง พาไปหาหมอเลยนะคะเพื่อนๆมันอาจจะติดเชื้อปอดอักเสบหรือว่า เป็นไข้หวัดนะคะ จากประสบการณ์ที่ป้าเซมได้สัมผัสมานะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เบสขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมมี่นะคะวันนี้ เซมมี่พามาชม นกแก้วคอนัวนะคะเลี้ยงง่ายนะคะ แต่เสียงมันจะดังหน่อยนะคะไม่เหมาะกับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์นะคะเพื่อนๆมันจะแบบร้องแบบแวกแวก ตอนเช้าๆก็ต้องให้มันคอยบินหน่อยนะคะเพื่อนๆ สวัสดี6ท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมมี่ channel นะคะสวัสดีคุณจอห์นแบงคอกนะคะ สวัสดีคุณมิเชลนะคะ คุณทิเบตบอกว่าน้องน่ารักมาก ใช่ค่ะน้องน่ารักแล้วมันก็จะติดเรานะคะเพื่อนๆบางช่องเขาก็จะ ให้มันเกาะกับเราเรียนรู้กับเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็ ไปข้างนอกกับเราได้แต่ป้าเซมยัง ไม่กล้าขนาดนั้นนะกลัวมันหลุด ตอนแรกมีไอ้ที่ล็อกขานะตึ๊ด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  มีที่ล็อกขาทุกคน แล้ว ฟันมันแข็งแรงมากเลยนะ มัน สามารถกัดขบจนที่ล็อกขาหลุดแล้วก็หายไปเลยอ่ะ คุณจรให้ <laughs> รูปภาพนกใช่ไหมคะขอบคุณนะคะรูปภาพนก นกของป้าเซมก็ชื่อตัวนี้ชื่อดอลลาร์ตัวนี้ชื่อเดวิดตัวนู้นชื่อดอลลาร์นะเพื่อนๆตอนนี้มันกินขนมปังอยู่นะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ชาลีก็แข็งแรงดีนะคะเพื่อนๆโอ้ยดูมันดูมันมันชอบแกล้งกัน ใครว่างก็แวะมาพูดคุยกับป้าเซมได้นะ ส่งกำลังใจกันได้นะคะ แชทมาให้ป้าเซมรัวๆเลยนะคะป้าเซมก็ต้องการกำลังใจนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆวันอาทิตย์ เมื่อคืนก็ฝนตก ขอบคุณ7ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมมี่ channel นะคะ วันนี้ป้าเซมพามาดูเจ้า นกแก้ว กินขนมปังโฮลวีต ขนมปังโฮลวีตดีต่อสุขภาพกินเข้าไปลูก อิ่มยัง <laughs> อิ่มยัง อิ่มยัง ฮะ ดื้อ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  อิ่มยัง แชทมาหาเซมมี่ได้นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมมี่นะคะ อุ๊ย หนีทำไมล่ะลูก อ้าว เบื่อแล้วเหรอ อ๋อ ทุกคนเบื่อขนมปังแล้วอะ พระเอกหลบแล้วอะ หลบไปไหนล่ะ หลบไปไหนล่ะพ่อคุณ จะหนีไปไหนลูก ฮะ อ้าว พี่ปิยะหัวเราะกากาขอบคุณค่ะ ขอบคุณแวะมา วันนี้ซีเซไปแล้ว มันกินขนมปังทิ้งหมดแล้วเนี่ย พี่ปิยะเจอน้ำท่วมไหมจ๊ะ ขอบคุณนะคะ แวะมาทักทายน้อง ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้คนน้ำท่วมนะคะ สุดๆเลยนะคะ ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะ แอบหนีไปทำไมอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะ สบายดีค่ะน้อง <laughs> พี่ปิยะคนเก่งนะคะ นี่ไง วันนี้น้องพามาดูเจ้าน้องๆของ เซมมี่ค่ะ พี่ปิยะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พูดคุยทักทายผ่านช่องเซมมี่ได้นะคะ เซมมี่ก็ผุบผุบโผล่โผล่ไลฟ์นะคะเพื่อนๆ เอ้ย <laughs> นกแก้วอ่ะ นกแก้วมัน ฟันมันแบบ มันคมมากเลยนะเพื่อนๆมันจะแทะทุกอย่างนะ ข้าวของอาจจะพังได้นะคะ ถ้าจะเลี้ยงเราต้องดูแลดีๆนะ ใกล้ชิด ดอลล่าจอมป่วนทำอะไรดอลล่า ขอบคุณ4ท่านค่ะ มันตัวเท่าไหร่คะ 2,000 ค่ะ ตัวแรก 2,500 ค่ะ อีกตัวหนึ่ง 2,000 ลดราคา เพราะไปซื้อที่เดียวกัน แต่เวลาป่วยทีก็เป็นหมื่นเลยค่ะ เอ้ย อย่างงับแม่ แอบส่องดอลลาร์นะ ดอลลาร์ก็หายป่วยแล้วนะคะ ตอนแรกดอลลาร์ก็เกือบตายอยู่นะคะเพื่อนๆ ดอลลาร์ก็เกือบตายรอดชีวิตมาได้นะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงดอลลาร์นะครับ จ้ามันนกแก้วคอนัวค่ะ อุ้ยมันจะมีอยู่สายพันธุ์หนึ่งอะชื่ออะไรไม่รู้แพงเหมือนกันตัวเป็นหมื่นค่ะทุกคน อันนี้เรา พ่อใหญ่บอกว่าจะมาเอาไปไม่เห็นมาเอาไปสักทีเลย เดี๋ยวนะคะ วางก่อน วางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มรำคาญเจ้าเดวิดเนี่ยมัน ป่วนหูเนี่ย อ่ะ ไปกินขนมปังนี่อ่ะ เฮ้ย มันไม่ยอม ให้มันกินขนมปัง พี่ปิยะโดนฝนตกเปล่าออกไปยาน เจอน้ำท่วมเปล่า ดื้อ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  แต่เลี้ยงพวกนี้ต้องคอยระวังนะเพื่อนๆมันขบทุกอย่างเลยนะทองเทิงนี่ขาดกระจุยนะทุกคน จะให้มันกินขนมปังมันไม่ยอมมันมาอยู่อะไรตรงแว่นตา ดู ดอลล่าร์มานี่เร็ว อ่ะ เอามา มา มาเร็วเดวิดมา อ่ะ เวลาจับมันนะต้องเอาผ้าคลุมมือนะเพื่อนๆมันแบบขบทีแบบว่าโอ้โหเลือดกระฉูดนะทุกคน เลือดกระฉูดอันนี้เดวิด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  ฝนตกทุกวันแต่ไม่ท่วมอ๋อก็ยังดีนะคะ ที่บ้านน้องก็ตกปล่อยๆค่ะไม่ตกเยอะ แอบดูมันกินเดวิด <laughs> กินโชว์เร็วกินโชว์กินโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว พ่อใหญ่ไม่มาเอาไปสักที แต่ถ้าเลี้ยงในพวกอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าอะไรเงี้ย อพาร์ตเมนต์หรือคอนโด มันจะเสียงดังนะเพื่อนๆมันจะร้องแบบ เสียงมันแบบ เสียงแบบทุ้มอ่ะเสียงมันจะวากวากถ้าเราไม่ไปหามันก็ยิ่งร้องทั้งวัน มันฟังนะเนี่ยเดวิดฟังเหรอฟังแม่เหรอ กินอีกปะกินอีกปะ อะไรเรียกเรตติ้งให้แม่หน่อย ขอบคุณพี่ปิยะนะแวะมาหาน้องนะยังไม่ลืมน้องเลยอะ น้องก็ขออภัยนะพี่ปิยะเปิด ไลฟ์ ร้องเพลงอะน้องไม่ถนัดนะน้องเราไม่ได้ไปนะขออภัยเด้อ อ่ะ เนี่ยมันกัดไอ้พวกไอ้มุ้งลวดเนี่ย ต้องเอาอะไรมาแปะเนี่ยอ่ะ มันชอบแย่งกันทุกคน ฝนตกทุกวันทุกวันทุกวันฟังฟังฟัง <laughs> สังเกตปากมันนะปากมันโคตรขม ขอบคุณสี่ท่านนะคะที่ยังชมอยู่นะคะ ใครก็ว่างแวะมาเด้อ ดอลล่าเดวิดเรียกเรตติ้งหน่อยดึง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 เร็ว ดึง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  เนี่ย มันจะพังทุกอย่างเลยเนี่ย พังทุกอย่างจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเถอะ เนี่ยโชว์เร็ว โชว์เร็วโชว์เร็ว ขนพองขนพอง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดึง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  อ่ะดึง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 ก่อน ดึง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  อ่ะดึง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  อยากไลฟ์เป็นชั่วโมงเหมือนแต่ก่อนนะแต่ไม่สะดวกเลยอะเห็นเพื่อนๆไลฟ์กันมันเลย อ่ะ ดึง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  อ่า ดึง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 ทำอะไรกันทำอะไรกันอ่ะแอบดูสองตัว ดึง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 มันแอบฟังเสียงเพื่อนๆดึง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  ขอบคุณคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะต่อสู้กันไปนะคะ เซมมี่ก็เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ นะเรียกเรตติ้งให้แม่หน่อยเร็ว เร็ว เรียกเรตติ้งให้แม่หน่อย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 พี่ปิยะไปแล้วเหรอไม่พิมพ์หาน้องเลย เรียกเรตติ้งหน่อยครับเรียกเรตติ้งหน่อยครับหน่อยครับนะครับขอบคุณ6ท่านนะคะ ตอนนี้ก็พามาชมนะคะนกแก้วนะคะ น้องก็ยังพูดไม่เป็นภาษานะคะกำลังจำอยู่ เหมือนเด็กกำลังหัดจำหัดพูดนะ อยากให้มันพูดเก่งๆอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แวะมาทักทายกับช่องเซมมี่นะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะเพื่อนๆแชทพูดคุย ด่าได้นะคะแต่อย่าแรง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกคนเด้อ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 ว่าไงลูกฮะขนฟูอะไรหนาวเหรอ ฮะ ดูเห็นไหมมันจะงัดทุกอย่างนะเพื่อนๆงัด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  คุณจรแบงคอกตกใจ <laughs> ด่าได้ค่ะแต่อย่าแรงนะคะ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะใครเข้ามาชมวันแรกก็เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากก็เป็นไลฟ์สไตล์นะคะเพื่อนๆ กินบ้านแล้วใช่เลยเนี่ยมันจะงับทุกอย่างเนี่ยดูมันดูมัน งับทุกอย่างจนเอา ส่วนมากไม่ค่อยได้ปล่อยมันออกข้างนอกส่วนมากจะต้องไว้ในกรง แต่ถ้าจะเลี้ยงอะมีตัวเดียวก็พอนะเพื่อนๆ control ง่ายกว่า ไอ้นี่สองตัวเนี่ย มันก็จะป่วนบ้าน เนี่ยผ้าม่านพังหมดเลยทุกคนผ้าม่านพังแทะออกหมดเลยเนี่ยเห็นไหม แทะออกหมดเลย ดูมันดูมัน แต่ ก็ช่างมันผ้าม่านอันนี้มันไม่ได้แพง แต่มันก็เสียของนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นเด็กก็โดนตีอะเนี่ย <laughs> มันจอมป่วนนะ มันอยู่บนยอดแล้ว ขอบคุณคุณจรแบงคอกนะคะ ขอบคุณคุณจรที่เข้ามาชมน้องๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องป้าเซมด้วยนะคะคุณจร มันป่วนบ้านจริงๆมันจะกินบ้านแล้วดูมันไต่มันไต่ รักกันรักกันหรอก แต่มันไม่ใช่ตัวเมียกับตัวผู้นะคะเพื่อนๆมันเหมือนจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่ เวลามันแย่งอะไรกันไม่ได้มันก็ ฟัดกันใหญ่เลย ว่าไงลูก กินอิ่มแล้วเหรอ โอ้ย อะไรครับที่ไหนครับ กรุงเทพ โอ้ย อย่า มัน คุณจรแบงคอกบอกว่ากรุงเทพคืออะไรคะกรุงเทพพี่เซม ฟังไม่ทันขออภัยคุณจรหัวเราะ เดี๋ยวพี่เซมไลฟ์แค่30 นาทีนะ ขอบอกว่าเอาเจ้ากระรอกไปขังไว้แล้วมันชอบมาไต่ตัวไง แล้ว ขามันคมนะเพื่อนๆ กินขนมปังกันเพื่อนๆอ่ะ ขนมปังดีต่อสุขภาพขอบอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยมันสาก <laughs> โฆษณาให้เขาอ่ะ เดี๋ยวพี่เซมจะจบไลฟ์แล้ว พี่เซมจะเอามันไปเข้ากรงแล้วเพื่อนๆ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะเดี๋ยวพี่เซมจะเอามันไปเข้ากรงแล้วมันดื้อ ดื้อเนี่ยเห็นไหมมันกัดไปทั่วเลยเนี่ย ของเขิงพังหมดเลย อะ ของเขิงพังหมดแล้ว มันแทะเข้าไปเอาพังหมดแล้วเอา แม่ไม่ได้รวยนะเว้ย พังหมดแล้วเนี่ยทุกคนดู มันกัดจนพังหมดแล้ว เร็วลาเพื่อนๆก่อนเร็วเดี๋ยว แม่จะลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวจะเอามันเข้ากรงแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ